ได้รวมเป็นหนึ่งผนึกกำลังสร้างความเชื่อมั่น ระยะเวลาเพียงไม่เกิน สิบห้า วันนะเราได้รับความเชื่อมั่นกลับมา
เอง เราตั้งงบประมาณ รายได้ที่มาจากภาษีนะครับอยู่ที่ สองพันสองร้อย ล้านบาทน้อยลงกว่าเดิม สามร้อย ล้านบาท แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับทางกรอบงานที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวนะครับ ยังเป็นตัวเลขที่เกินหนึ่งร้อยล้านอยู่เพราะว่า ท่านนายกกับทีมผู้บริหารแล้วก็สภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดระยองเองได้เห็นความสำคัญของการท่องเที่ยวนะครับสนับสนุนงบประมาณ จากรัฐบาลสองร้อยล้านบาทมาศึกษาเส้นทางรถไฟความเร็วสูงสถานีที่แกลง สถานีถัดไปอยู่ที่จันทบุรีและก็สถานีสุดท้ายสถานีแผนงานการพัฒนาที่ รัฐบาลตั้งเป้าไว้ว่าน่าจะ ก่อ
เองเดี๋ยวจะนำเสนอ ในบางส่วนก่อนนะครับในเรื่องของนโยบายของ
ส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดระยองก็คือจะไม่ใช่เฉพาะในภารกิจของสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนะคะแต่ว่าก็เป็นความร่วมมือนะคะของทุกหน่วยงานในจังหวัดระยองซึ่งได้ดำเนินการร่วมกันมาตลอดปีงบประมาณ สองห้าหกสาม แล้วก็ได้ฝ่าฟันนะคะวิกฤตโควิดมาด้วยกันนะคะ
ว่าทททจะมีแนวทางที่เราจะร่วมมือกันทำงานอย่างไรได้บ้างนะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยนะครับต้องต้องขอเรียนว่า เอ่อ เรานะครับกำลังจะพยายามทำให้ภาพของระยองเนี่ยชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่พามาเที่ยวนะครับ คู่รัก ทุกเพศทุกวัยหญิงชายหญิงหญิงชายชาย
เสม็ดชายหาดแต่ ถ้าเรามองกลับมามองมุมว่าระยองเนี่ย มีแม่น้ำเยอะมีแม่น้ำที่ไม่แพ้จังหวัดอะไรไม่แพ้จังหวัดอื่นเลยครับ
นำสามเรื่องมาเล่าให้ฟัง เรื่องแรก เป็นเรื่องระยะเวลาไกลหน่อย long term หน่อย หลังจากที่เราเจอกับโควิดทุกคนทั้งประเทศ สิ่งหนึ่งที่เริ่มดีขึ้นและเริ่มกลับมาสิ่งที่เราทำคือทำเรื่องมาตรการ ให้คน ตอนนี้ เราจะดึงมาแต่ไม่เพียงเท่านั้นนะครับ ระหว่างที่จะรองานใหญ่ที่จะมาเราก็จะมีงานรองลงมาอีกสิบสี่งานที่จะเข้ามาในนี้ ไม่ว่าจะเป็น ทั้งหมดที่ตอบสนอง อี ซี ดิน
รักอาชีพนี้มาก และผม พูดตรงไปมาผมเมื่อก่อนเนี่ยผมไม่ชอบภาครัฐเลย ผมไม่ชอบมาประชุมอย่างนี้เลย เรามานั่งตรงไหนไม่รู้ง่วงมั่งหลับบ้างแล้วกลับบ้านแต่ว่าได้อะไรไปบอกแฟนไม่ถูกว่าได้อะไรนะครับ อาจจะได้ถ่ายรูปอัพเฟรสสักรูปหนึ่งนะครับ สิ่งที่เราได้ตลอดมานะครับ
นะครับ ท่านที่สี่นะครับ
ครับ
อ๋อรองประธานสมาพันธ์อ๋อเมื่อกี้ลืมดูนะครับบางทีเวลาตั้งแล้วไม่บอก อ่าครับก่อน
จัดให้มีการ ประชุมใหญ่สามัญ นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นการ รวมพลนะฮะคนท่องเที่ยวจริงๆนะฮะเป็นการรวมพลคนคนท่องเที่ยวนะครับ ผมเกษียณมาได้ หนึ่งปีกับสี่วันนะฮะหนึ่งปีกับสี่วัน นะอ่อนกว่าพี่มนตรีเล็กน้อยนะครับนะพี่มนตรีนี่ไปช่วยงานทางอบจเต็มตัวเลยนะฮะช่วยงานได้ดี
อืม